สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราพบกันนะคะในวันจันทร์ที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2567 ค่ะ ดิฉันอนุภาสิริรวงนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะ ดัชนีนั้นย่อตัวลงนะคะ มาปิดตลาดอยู่ที่ระดับ 1,358.54 จุดค่ะ ลดลง 1.40 จุดนะคะ หรือว่าคิดเป็น 0.10% มูลค่าการซื้อขายนั้นอยู่ที่ 21,990.92 ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัทเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือว่าหุ้นเดลต้าค่ะ ราคาหุ้นเดลต้าวันนี้นะคะก็เซลงไปเล็กน้อยค่ะ หลังจากที่เดลต้าได้รายงานงบการเงินรวมนะคะในไตรมาสที่ 1/67 โดยเดลต้านั้นก็มีกำไรสุทธินะคะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 4,307.50 ล้านบาทค่ะ เทียบกับปีก่อนมีกำไรสุทธิ 3,614.45 ล้านบาทค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะกำไรจากการดำเนินงานในไตรมาสแรกนี้นะคะเดลต้าทำได้ 3,720 ล้านบาทค่ะ คิดเป็นอัตรากำไรร้อยละ 9.8 นะคะ ลดลงจากร้อยละ 10.8 จากงวดเดียวกันของปีก่อน เนื่องจากการเติบโตของยอดขายในกลุ่มสินค้าที่แตกต่างกันและค่าใช้จ่ายในการขายที่เพิ่มขึ้นค่ะ นอกจากนี้บริษัทได้มีการบันทึกรายได้อื่นๆเพิ่มเติม ส่งผลให้กำไรสุทธิในไตรมาสนี้นะคะ เติบโตร้อยละ 19.2 จากปีก่อนหน้า โดยมีจำนวน 4,308 ล้านบาทนะคะ คิดเป็นอัตรากำไรสุทธิร้อยละ 11.3 และมีกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ 0.35 บาทนะคะ เมื่อเทียบกับ 0.29 บาทต่อหุ้นในไตรมาสเดียวกันของปีก่อนค่ะเดลต้าระบุอีกนะคะว่างบรวมในไตรมาสแรกของปีนี้นะคะ ยอดขายสินค้าและบริการนะคะอยู่ที่ 37,989 ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้นร้อยละ 17.6 จากไตรมาสเดียวกันของปีก่อน จากการเติบโตที่ฟื้นตัวของรายได้กลุ่มโซลูชันสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ ควบคู่กับความต้องการที่เร่งตัวขึ้นในระบบไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงสำหรับโครงสร้างพื้นฐานคอมพิวเตอร์เพื่อการประมวลผลสมรรถนะสูง ซึ่งรองรับแอปพลิเคชันที่มีการใช้งานข้อมูลเป็นจำนวนมากอาทิเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ อย่างไรก็ตามค่ะ บริษัทมียอดขายชะลอตัวจากฐานสูงในปีที่แล้วสำหรับสินค้ากลุ่ม Server Power ทั่วไป และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ Data Center อื่นๆนะคะ รวมไปถึงกลุ่มพัดลมและระบบการจัดการความร้อน กลุ่มผลิตภัณฑ์อัตโนมัติสำหรับภาคอุตสาหกรรม และกลุ่มผลิตภัณฑ์โครงสร้างพื้นฐาน ยังคงได้รับผลกระทบจากแนวโน้มเศรษฐกิจโลกขยายตัวในอัตราที่ชะลอตัวลง ท่ามกลางสภาวะเงินเฟ้อทยอยผ่อนคลาย โดยปัจจัยอุปสงค์อ่อนตัวจากไตรมาสก่อนได้ส่งผลต่อเนื่องไปถึงต้นปี 67 ร่วมกับความผันผวนที่มากขึ้นในตลาดยังเป็นแรงกดดันต่อภาคธุรกิจเทคโนโลยีค่ะทำให้บริษัทนะคะมีมุมมองที่ระมัดระวังสำหรับอุปสรรคในระยะสั้นที่มีผลต่อการดำเนินงานค่ะแต่ยังคงมุมมองเชิงบวกสำหรับแนวโน้มธุรกิจในระยะยาวนะคะจากฐานลูกค้าที่กระจายตัวดีในภูมิภาคหลักและกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายครอบคลุมค่ะส่งผลให้เดลต้ามีศักยภาพการเติบโตสูงในธุรกิจที่สอดคล้องกับแนวโน้มการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีแห่งอนาคตนะคะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะคะก็ยังคงคำแนะนำนะคะถือต่อเดลต้านะคะพร้อมประมูลมูลค่าเหมาะสมที่66บาทนะคะไม่มีการเปลี่ยนแปลงมูลค่าเหมาะสมค่ะโดยมองปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญรวมถึงค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐความต้องการเซิร์ฟเวอร์ที่ชะลอตัว และความตึงเครียดทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ค่ะหุ้นเดลต้านะคะก็ปิดเช้านะคะอยู่ที่ระดับ 69.50 บาทนะคะลดลงไป 4.25 บาทนะคะคิดเป็น 5.76% ค่ะมูลค่าการซื้อขาย 1,312 ล้านบาทนะคะและนี่คือหุ้นเด่นหุ้นร้อนที่เรามาฝากคุณผู้ชมคุณฟังวันนี้ค่ะหากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมติดตามต่อที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นะคะและติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram ค่ะเช่นเคยรับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel นะคะวันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 น.โดยประมาณนะคะดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ